Toyota Yaris เข้าใหม่นะคะ เป็นรุ่นแฮชแบ็กนะคะ สวย น่าใช้แค่ไหนตามไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ ไฟหน้ามาแบบ แอล อี ดี Multi Reflector เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สวยงามนะคะ เป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ อย่างแม็กเขาก็จะให้มาเป็นแม็กเขาเรียกว่า two-tone เนาะเป็นแม็กลาย two-tone นะคะคันนี้นะคะ แล้วก็แต่งสเกิร์ตให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะคะสำหรับเจ้า Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport นะคะแฮชแบ็กคันนี้นะคะ ภายในก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะอ่าก็จะเป็นเบาะเบาะหนังเนาะแล้วก็ขลิบด้วยด้ายสีฟ้านะคะโมเดลปี สองพันยี่สิบ กับไมล์เพียง หมื่นสองพัน เท่านั้นเองนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ บอกเลยว่านั่งสบายๆนะคะ เดี๋ยวมนนั่งให้ดูนะคะ ตัวนี้ไม่ติดนะคะ เข่าไม่ติดนะคะ นั่งสบายนะคะ แล้วก็กว้างขวางพอสมควรนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ ว่าจุของได้เยอะขนาดไหนนะคะสำหรับตรงนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ในส่วนของแฮชแบ็กนะคะ ข้อดีก็คือถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ใช้งานสามารถเก็บของอ่าสามารถเก็บของได้นะคะ เพราะว่าพับเบาะเก็บได้นะคะ ตัวนี้ก็คือบรรทุกแล้วก็ขนสัมภาระได้เยอะนะคะสำหรับรุ่นใหม่นะคะ มันก็จะให้ในส่วนของเป็นชุดปะยางมาให้นะคะ จะไม่มียางอะไหล่แล้วนะคะสำหรับรุ่นหลังๆมานี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวมดจะพามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะสำหรับเจ้ายาริส หนึ่งจุดสอง นะคะอีโคคาร์ราคาประหยัดนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะสำหรับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะคะ เรามาดูห้องเครื่องกันนะคะ ว่าเครื่องเดิมขนาดไหนนะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากๆสำหรับคันนี้นะคะ เดิมทุกจุดเราคัดสรรคุณภาพมาให้ลูกค้าแล้วนะคะ ซื้อไปใช้ต่อกันไปยาวๆเลยไม่ต้องกังวลเลยนะสำหรับใครที่สนใจคันนี้ขอย้ำราคาอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ กับราคาที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หกพัน กว่าเท่านั้นเองโทรมาสอบถามมดได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ